อ่าข้อสิบหกนะครับ อ่าข้อนี้ถามว่านะครับ อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ซากของสิ่งมีชีวิตกลายเป็นน้ำมันปิโตรเลียมนะครับ อ่าแบคทีเรียไม่ใช้ออกซิเจนในการหายใจ ความร้อน แร่ที่อยู่ในดิน ความดันระดับความดันของพื้นโลกระยะเวลา อืม ข้อนี้ก็มีสิทธิ์ถูกนะครับ เดี๋ยวไปดูข้อถัดไปนะครับ แบคทีเรียที่ใช้ออกซิเจนไม่ใช่แล้วนะครับ เพราะว่าการทับถมของคือการเกิดน้ำมันดิบเนี่ยมันจะเกิดจากการทับถมของพวกซากสิ่งมีชีวิตทับลงไปทับลงไปทับลงไปเรื่อยๆ จนอ่า โดนกดดันภายใต้พื้นโลกเนี่ย ดังนั้นมันไม่มีออกซิเจนที่ใช้หายใจอยู่อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นแบคทีเรียที่ใช้ออกซิเจนอันเนี้ยไม่เกี่ยวกันอยู่แล้วนะครับ แบคทีเรียที่ไม่ใช้ออกซิเจนในการหายใจใช่ อ่าความร้อนแร่ธาตุที่อยู่ในดิน อ๋อและระยะเวลาโอเค นะครับอ่า โอเคที่มันเกิดน้ำมันเนาะโอเคความร้อนนี่เกี่ยวนะครับอ่าแร่ธาตุในอยู่ในดินเนี่ยนะครับอ่าไม่ไม่ไม่เกี่ยวนะไอ้เจ้าเนี่ยแร่ธาตุเนี่ยนะครับอ่าระยะเวลาเกี่ยวนะครับอ่าแบคทีเรียที่ไม่ใช้ออกซิเจนในการหายใจเกี่ยวนะครับในการย่อยสลายพวกซากสิ่งมีชีวิตไอเนี่ยนะครับความร้อนใช่ความดันของพื้นโลกใช่นะครับเพราะว่ามันจะต้องโดนความดันอีกกดทับพวกซากสิ่งมีชีวิตนี่โดนกดกดทับไปเรื่อยแล้วก็ระยะเวลาใช่นะครับดังนั้นคำตอบที่ถูกที่สุดก็คือข้อที่ห้านั่นเองที่ทำให้เกิดน้ำมันปิโตรเลียมคือจะต้องมีการทับถมของซากสิ่งมีชีวิตลงไปลึกๆนะครับใช้เวลาหลายล้านปีนะครับถึงจะเกิดน้ำมันเกิดขึ้นนั่นเอง นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูข้อถัดไปกันนะครับ อ่าข้อสิบแปดนะครับข้อนี้บอกว่าหากนักเรียนต้องการผลิตเส้นใยสังเคราะห์ด้วยพลาสติกนักเรียนจะใช้กระบวนการอะไรนะครับข้อหนึ่งการหล่อแบบข้อสองการอัดแล้วก็การเป่าลมข้อที่สามการอัดแบบดูดอากาศออกข้อสี่การอัดแบบต่อเนื่องข้อที่ห้าการฉีดเข้าต้นแบบนะครับข้อที่ถูกก็คืออ่าถ้าเราจะผลิตเส้นใยจะเป็นกระบวนการใช้ก็คือการอัดแบบต่อเนื่องนะครับอ่าสำหรับ อ่ากระบวนการผลิตเส้นใยจากพลาสติกนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูข้อถัดไปนะครับ อ่าข้อสิบเก้านะครับตรงนี้บอกว่า ครูรักนะครับขับรถยนต์คันหนึ่งนะครับแล่นจากเมืองกอไปเมืองขอนะครับโดยที่ระยะทางทั้งสองเมืองห่างกันเก้าร้อยกิโลเมตรนะครับคืออ่ากอไปขอห่างกันอยู่เก้าร้อยกิโลเมตรเนาะสมมุติว่า รถคันดังกล่าววิ่งด้วยอัตราเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเริ่มออกเดินทางจากเมืองกอที่เวลา หกโมงเช้า จงหาว่าครูรักจะไปถึงเมืองขอเวลาเท่าใดนะครับ คือสถานการณ์มันก็มีเมืองกอเนาะ แล้วก็เมืองขออยู่ห่างกันตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บขับรถออกไปเนาะ อ่า ขับรถออกไป ปั๊บ รถเก๋งแล้วกัน เดินทางไกล นะครับ จนกระทั่งมาถึงเมืองขอเนี่ย นะครับ อ่า เมืองขอเนี่ย ระยะทางตรงนี้มันห่างกันอยู่ เก้า ร้อย กิโลเมตรนะครับ ทีนี้ถามว่า เอ่อ ขับด้วยอัตราเร็วนะครับ อัตราเร็วก็คือ v คือ เก้าสิบ กิโลเมตร ต่อชั่วโมงเนาะ นะครับ s หรือระยะทางนะครับ อ่า เวลาที่ออกก็คือ หกจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ อ่า เสร็จปุ๊บ ยังไงต่ออีก โอเค เราก็จะได้จากสูตรนะครับ เราจะได้ว่า v เท่ากับ s ส่วน t คือ อ่า ความเร็วเท่ากับระยะทางหารด้วยเวลา ทีนี้เราต้องการจะทราบเวลานะครับ ในการเดินทาง ย้าย t ขึ้นไป เราก็จะได้ว่า อ่า สลับข้างเนาะ ก็จะได้ t เท่ากับ v ส่วน อ่า เท่ากับ s ส่วน v นะครับ เพราะว่าเราย้ายขึ้นไป แล้วก็ย้าย v กลับมาหาร นะครับ ทีนี้เราก็จะแทนค่าลงไปคือ เก้าร้อย นะครับ คือระยะทางนะครับ เก้าร้อย กิโลเมตร หารด้วยความเร็วคือ เก้าสิบ นะครับ ตัดศูนย์ ตัดศูนย์ เก้าหนึ่งเก้า โอเค ใช้เวลา สิบ ชั่วโมงนั่นเอง นะครับ อ่า เดินทางตอน หกโมงนะครับ บวกไปอีก สิบ ชั่วโมงนะครับ หกโมง อ่า เจ็ดโมง แปดโมง เก้าโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมง เที่ยง บ่ายหนึ่ง บ่ายสอง บ่ายสาม บ่ายสี่โมงพอดีนะครับ ก็จะถึง อ่า ประมาณ สิบหกนาฬิกานั่นเอง นะครับ ก็ไล่ไปนะครับ ข้อนี้ไม่ยาก เหมือนโจทย์ยาวจะยากนะ อันดับแรกเราหามาก่อนว่าเดินทางเนี่ยใช้เวลากี่ชั่วโมง เสร็จปุ๊บก็มาไล่ ไปว่าจาก หกโมงบวกไปอีก สิบ ชั่วโมง จะเป็นเวลาเท่าไหร่ ก็คือเป็นเวลา สิบหกนาฬิกานั่นเอง นะครับ โอเค ไม่ยากนะครับ คำนวณนิดเดียวนะครับ ครูถึงบอกว่าวิทย์ทั่วไปมัน มันไม่ยาก มันเป็นแค่พื้นฐานเฉยๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูข้อถัดไปกัน อ่า ข้อ ยี่สิบ นะครับ ตรงนี้บอกว่ากระถางต้นไม้นะครับ ใบหนึ่งหล่นจากตึกสูงมากระทบกับพื้นของลานจอดรถนะครับ นักเรียนคิดว่าความเร็วของกระถางดังกล่าวจะเป็นอย่างไร หากไม่คิดแรงต้านอากาศนะครับ อ๋อ คือ มีกระถางต้นไม้นะครับ อ่า มีกระถางต้นไม้นะครับ อยู่บนตึกสูงเนาะ วาบ อยู่บนตึกสูง พร้อมจะหล่นลงมานะครับ อ่า พร้อมจะหล่นลงมาปึ๊บ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ คือเวลามีอะไรก็ตามที่อยู่บนตึกสูงหรืออยู่บนหน้าผาอะไรพวกเนี้ย มันจะมีพลังงานสอง สองตัวที่มาเกี่ยวข้อง นั่นก็คือพลังงานศักย์กับพลังงานจลน์นะครับ พลังงาน ศักย์ อ่า อีกฝั่งหนึ่งก็คือพลังงาน จลน์ นะครับ คือไอ้เจ้าพลังงานศักย์เนี่ยจะมีสูตรก็คือ เอ็ม จี เอช คือมันจะเกี่ยวข้องกับความสูงคือ h นะครับ แต่ถ้าเป็นพลังงานจลน์เนี่ยก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง จะเกี่ยวข้องกับความเร็ว เดิมทีกระถางต้นไม้อยู่ด้านบนเนี่ยความเร็วมันยังเป็นศูนย์ คือมันยังไม่ตกใช่ไหมครับ ดังนั้น อ่า เจ้าพลังงานจลน์เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์เหมือนกัน หรือจะมี อ่า ค่าน้อย อ่า น้อยแล้วกันนะครับ เสร็จปุ๊บ ไอ้พลังงานศักย์เนี่ยมันมีความสูงอยู่สูงเยอะเลยใช่ไหม อ่า มี h อยู่สูงเลย ดังนั้นพลังงานศักย์เนี่ยจะมีค่ามากในช่วงแรกนะ แต่พอกระถางต้นไม้เริ่มตกลงมาปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ย มันจะเกิดความเร็วขึ้นใช่ไหม ความเร็วเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ อ่า ความเร็วเปลี่ยนไปปุ๊บเกิดอะไรขึ้น อ่า ตัวพลังงานจลน์เนี่ยจะมีค่าเพิ่มขึ้น อ่า พูดง่ายๆคือพลังงานจลน์จะมีค่ามากขึ้นนะครับ แต่ไอ้เจ้าพลังงานศักย์เนี่ยจะกลับกัน เพราะว่าความสูงมันลดลงมาเห็นไหม ความสูงมันถูกลดลงมา นั่นก็คือพลังงานศักย์จะมีค่าน้อยลง นะครับ จะตรงข้ามกันนะครับ อ่า มันเป็นความสัมพันธ์ของพลังงานจลน์กับพลังงานศักย์นะครับ ทีนี้มาดูว่ากรณีที่กระถางต้นไม้ตกลงมาเกิดอะไรขึ้น ความเร็วลดลงอย่างสม่ำเสมอไม่ใช่ นะครับ ความเร็วไม่ได้ลดลงเลย เวลา เวลามันตกลงมายิ่งความเร็วจะยิ่งเพิ่มขึ้น ความเร็วคงที่ไม่ใช่ ความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นนะ นะครับ ความเร็วในช่วงแรกเพิ่มขึ้นแล้วจะลดลงไม่ใช่นะครับ อ่า ความเร็วในช่วงแรกลดลงแล้วเพิ่มขึ้นไม่ใช่นะครับ ความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอใช่นะครับ ถามว่าเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอยังไง มันเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอเกิดจากค่า G หรือค่าแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเอง หรือแปลพูดตรงๆคือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ ค่า G นะครับ เท่ากับ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีนั่นเองนะครับ ถ้านักเรียนยังจำได้นะครับ พอมันเพิ่มขึ้นด้วยความเร็วยังไง ก็คือเพิ่มขึ้นในอัตราสม่ำเสมอคือ หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองนั่นเอง นะครับ นี่คือในส่วนของพลังงานจลน์ที่เกิดขึ้น นะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นการ เปลี่ยนแปลงรูปพลังงานจากพลังงานศักย์มาเป็นพลังงานจลน์เฉยๆนะครับ ข้อนี้ก็ไม่ได้ยากอะไร เดี๋ยวไปดูข้อถัดไปกันนะครับ อ่า ข้อ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้บอกว่าข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ถูกต้องนะ อ่า ความเร่งของวัตถุนั้นจะเป็นศูนย์เมื่อวัตถุมีการเคลื่อนที่เป็นวงกลมด้วยอัตราเร็วคงที่อ่าใช่นะครับ อัตราเร็วคงที่ความเร่งก็จะเป็นศูนย์นะครับ ถูกแล้ว ในเทคโนโลยีปัจจุบันเราสามารถประดิษฐ์แม่เหล็กที่มีขั้วเดียวได้ไม่ได้นะ ยังไม่สามารถทำได้นะครับ อ่า ขั้วใต้ของสนามแม่เหล็กโลกจะชี้ไปทางทิศเหนือแต่ไม่ตรงกับขั้วเหนือทางภูมิศาสตร์ ใช่ครับ เพราะว่าแกนโลกของของเราจะเอียงนิดนึงที่ ยี่สิบสามจุดห้า องศานะครับ มันจะไม่ได้ชี้ไปตรงขั้วเหนือทางภูมิศาสตร์โดยตรงนะครับ การเคลือบสีรถและการทำงานของแบตเตอรี่รถยนต์มีหลักการเดียวกันนะ ใช่นะครับ การแรงนิวเคลียร์มีหน้าที่ยึด นิวคลีออนให้อยู่รวมกัน ใช่ครับ คือยึดอ่าไอ้เจ้าโปรตอนกับนิวตรอนให้อยู่รวมกัน ก็คือแรงนิวเคลียร์นี่แหละที่อยู่ภายในอะตอมเนาะ อ่า ข้อที่มันผิดก็คือข้อที่สองนั่นเองนะครับ ที่บอกว่าปัจจุบันเราสามารถผลิตแม่เหล็กขั้วที่มีขั้วเดียวได้ เรายังทำไม่ได้นะครับ ไปดูข้อถัดไปกันนะครับ